เมษาหน้าร้อนใครหนีรักไม่รู้แต่ที่นี่ออกรถออกโปร มีโปรมาแจกอีกเช่นเคย ออกรถจัดไปเลยค่ะ 19 บาทตลอดเมษานี้ย้ำนะ เฉพาะเดือนเมษานี้อยากจะบอกว่ารถหลายรุ่นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกระบะมาได้เลยค่ะ 4 ประตูตัวยกสูงตัวเตี้ยมาได้หมด หรืออยากเป็นแคปหรือเอาเป็นคอกซิ่งดี มีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสายทำกินหรือใดๆก็แล้วแต่มาได้เลยนะคะ งวดเริ่มต้นแค่ 3,000 บาท ย้ำอีกทีนึงว่าตลอดสัญญาค่ะ มาที่นี่ได้เลย เลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Car หรืออยากได้ประหยัดน้ำมันขนาดไหน เริ่มต้น 3,000 เลือกได้เลย เนี่ยเยอะมาก นอกจากนี้รับประกันหลังการขายทุกคัน รถสวยเพราะเราซื้อแต่รถสวยขายแต่รถสวยค่ะ คุณภาพคัดเกรดเน้นพร้อมมี inspection ให้ทุกคัน ผ่านการตรวจเช็คมาตรฐานระดับสากลทุกคันค่ะ ถ้าซื้อรถไปไม่พอใจภายใน 7 วันยินดีคืนเงินพร้อมรับประกันหลังการขายนานสูงสุดให้อีก 2 ปีค่ะ ออกรถเริ่มต้น 19 บาทเท่านั้นย้ำนะคะ เฉพาะเมษายนนี้หน้าร้อนนี้เท่านั้นค่ะ โปรหมดเขต 30 เมษายนนี้รีบเลยค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนย้ำนะคะ ข้าราชการบัตรประชาชนใบเดียวพอ ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิต แล้วก็อาชีพอื่นๆมาได้เลย อนุมัติด่วนที่สุดภายใน 30 นาทีค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศ ชอบสเปคแบบไหนถูกใจเนื้อคู่คันไหน เป็นของท่านได้ทุกลำเลยนะคะ มาหาจีน่าได้เลยที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะ เข้ามาเจอกันค่ะทำสัญญาออนไลน์ได้ add ไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ